สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Thanos กันดีกว่านั่นเอง ก็เรียกได้ว่านอกจากเรื่องราวในจักรวาล MCU แล้วเนี่ย เราก็จะกลับมาพูดถึงเรื่องราวในโลกของ comic ด้วยเหมือนกันนะครับผม ซึ่งเราเนี่ยตอนแรกจริงๆแล้วอ่ะเราได้แยกช่องออกไปถูกไหมเป็นช่อง Comic World หลักเนี่ยพูดถึงเรื่อง MCU เรื่องของจักรวาล DC ในภาพยนตร์นะครับผมเป็น ดี ซี ยู ไป แล้วก็จะมีช่อง Comic World Profile เนี่ยพูดถึงเรื่อง comic แต่ตอนนี้เราปิดช่อง Comic World Profile ไปแล้ว แล้วก็เอามารวมกับ Comic World ใหม่ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมเรื่อง comic เองอ่ะก็จะรวมเข้ามาอยู่ในช่อง Comic World นี้ด้วย วันนี้เองเนี่ยก็เลยกลับมาเล่าเรื่องราวใน comic กันนะครับ โดยเรื่องราวในวันนี้เองเนี่ยเราจะพูดกันถึงธานอส ถ้าพูดถึงธานอสเองหลายๆคนเนี่ยนะครับผมคงมีภาพจำว่าเป็นพี่มันม่วงสุดร้ายกาจถูกไหมเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในวายร้ายระดับท็อปของ Marvel เลย แล้วก็ถ้าเป็นในจักรวาลเวอร์ชั่นของ MCU เองเนี่ยตัวของเขาก็มีเหตุผลนะ แล้วก็มีคนเนี่ยอยู่ข้างเขาเชียร์เขาไม่ได้มองเขาเป็นวายร้ายด้วยซ้ำไปถูกไหมตัวของธานอสเองเนี่ยถ้าพูดถึงวีรกรรมของเขาหลายๆคนคงนึกถึงตัวของเขาเนี่ยดีดคนหายไปครึ่งจักรวาล ซึ่งวีรกรรมนี้เองเนี่ยก็ทำมาทั้งในเวอร์ชันของ comic แล้วก็ในเวอร์ชันของหนังนั่นเองครับ หรือไม่ถ้าเป็นแบบวีรกรรมที่แบบสุดโต่งมากๆเลยในเวอร์ชันของ comic อย่างเงี้ยก็คือการที่เขาเนี่ยกลายเป็นจักรวาลไปเองเลย หรือว่าวีรกรรมเร็วๆเนี่ยอาจจะเป็นการฆ่าแม่ตัวเองอะแต่วันนี้เราจะเอาวีรกรรมที่กวนตีนที่สุดของธานอสเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับผมจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าธานอสเนี่ยไปจัดการทรมานผู้ชายคนหนึ่งบนโลก ทุกๆปีเมื่อเขาเนี่ยครบวันเกิดตัวเอง ก็คือทุกปีเนี่ยเด็กคนนี้จะเจอกับธานอสไปเรื่อยๆนะครับผมจนเขาแก่เลย เรียกได้ว่าธานอสเนี่ยจะไปทรมานชีวิตของเขา จนเรียกได้ว่าชีวิตของเด็กน้อยคนนี้ที่มีนามว่าเดวิดเนี่ยเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยนะครับ เรื่องราวเป็นยังไงวันนี้แหละเรามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันดีกว่า โดยเรื่องราวนี้เองเนี่ยได้ถูกเล่าออกมาโดยตัวของ Cosmic Ghost Rider ซึ่งเล่าเรื่องราวของธานอสก็เป็นเหมือนหนังสือรวมเรื่องราวธานอสเร็วๆต่างๆเนี่ยนะครับผมเอามาไว้ในเล่มเดียว ซึ่งก็คือ comic ที่มีหัวเรื่องว่า Thanos Annual ก็จะเป็นหนังสือออกรายปีนะครับไม่ได้ออกมาเป็นหนังสือเยอะแบบโอ้โหเป็น สิบ สิบ เล่มอะไรแบบนี้ หนังสือเล่มนี้เองก็เป็นเหมือนการรวมเรื่องสั้นนั่นเองครับเรื่องของเดวิดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเรื่องนั้น เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นที่โลกนั่นเองครับผมในตอนที่เดวิดเนี่ยได้เกิดขึ้นมาลืมตาดูโลก เมื่อหนูน้อยเดวิดที่เป็นเด็กทารกน่ารักเลยเนี่ยอายุครบหนึ่งปีนะครับเขาก็ได้เจอกับธานอสเป็นครั้งแรก โดยหลังจากที่พ่อแม่ของเขาเนี่ยได้มากล่าว Happy Birthday ให้กับตัวเขา แล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้ออกไปนะครับผมปล่อยให้หนูน้อยเดวิดเนี่ยนอนหลับฝันดีอยู่ แต่กลับกลายเป็นว่าพี่มันม่วงธานอสก็ได้เดินทางมาที่โลก และแกล้งหนูน้อยเดวิดเป็นครั้งแรก ด้วยการที่ว่าเอาผ้าห่มที่คลุมตัวของเขาป้องกันร่างของเด็กทารกจากความหนาวเหน็บออกไป ทำให้ตัวของเดวิดเนี่ยหนาวแล้วก็ร้องไห้ออกมา นี่เป็นการเจอกันครั้งแรกนะครับ และต่อจากนั้นเองเนี่ยเดวิดก็มักจะเจอเรื่องซวยๆในวันเกิดอยู่เสมอ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะธานอสเนี่ยเดินทางมาแกล้งนั่นเองนะครับ และสิ่งที่มันหนักไปกว่านั้นเนี่ยก็คือตอนที่เดวิดอายุครบห้าขวบ ตัวของเดวิดเนี่ยก็รู้ดีว่าเนี่ยเป็นวันเกิดของเขา โดยเขาก็บอกแม่เลยนะ ว่าผมเนี่ยไม่ต้องมีวันเกิดอีกเลยได้ไหม วันเกิดเนี่ยเจอทีไรจะมีสัตว์ประหลาดมาแกล้งผมตลอดเลย และสัตว์ประหลาดตัวนี้จะไม่มา ถ้ามันไม่ใช่วันเกิดผม แต่ทันใดนั้นที่คุณแม่เนี่ยกำลังเตรียมงานฉลองวันเกิดให้กับเดวิดอยู่ ก็ได้บอกเดวิดกลับไป เดวิดมันไม่มีสัตว์ประหลาดอะไรทั้งนั้นแหละลูก คุณพ่อเนี่ยกำลังเอาเค้กวันเกิดมาให้นะ แต่ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงรถชนดังสนั่นขึ้นมา ปรากฏว่ารถของคุณพ่อเดวิดเนี่ยประสบอุบัติเหตุและคุณพ่อก็ตายคาที่เลยนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนนะครับผมมันไม่ได้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ธานอสเนี่ยนะครับผมเป็นคนมาจัดการพ่อของเดวิดเป็นของขวัญวันเกิดอายุครบห้าปี จากนั้นเองเนี่ยเดวิดก็เจอเรื่องซวยๆมาตลอดในทุกวันเกิดของเขานะครับผมและในวันเกิดที่เดวิดอายุครบสิบหกปี ตัวของเดวิดเนี่ยก็เป็นหนุ่มและงานถูกมาเป็นวัยรุ่นและมีแฟนคนแรกแล้วนะครับ ตัวของแฟนเองเนี่ยก็ส่งข้อความมา Happy Birthday David นะครับผม Happy Birthday นะที่รัก ทนรอไม่ไหวเลยที่จะได้เจอตัวของเธอในวันนี้ แต่ทันใดนั้น ตอนที่เดวิดเนี่ยกำลังจะเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ ก็ได้มีมือขนาดยักษ์เข้ามาแย่งโทรศัพท์ไป เฮ้ย นี่ฉันยังเซอร์ไพรส์นายอยู่ไหมเนี่ยเดวิดฮะ นี่นายมีแฟนอย่างนั้นเหรอ ธานอสนะครับผมได้หยิบมือถือของเดวิดไป ซึ่งเดวิดเองก็บอกว่านี่มันอะไรกันเนี่ย ได้โปรดเถอะ ทำไมตัวของแกต้องทำแบบนี้กับฉันด้วย แต่ธานอสก็บอกว่าเงียบๆไปเถอะน่าแล้วจากนั้นธานอสเนี่ยก็ได้เอามือถือของเดวิดไปพิมพ์ข้อความส่งไปหาแฟน และเมื่อพิมพ์เสร็จเนี่ยก็ส่งข้อความไปพร้อมกับบอกเดวิดว่า ตัวของนายน่ะไม่มีทางที่จะกลับมาเป็นแฟนกับแม่สาวคนนั้นได้หรอกนะ หลังจากสิ่งที่ฉันเพิ่งพิมพ์ไป ซึ่งแน่นอนนะครับผมหลังจากสิ่งที่ธานอสพิมพ์ไปเนี่ยตัวของเดวิดก็ถูกบอกเลิกในทันทีเลย พร้อมกับแฟนสาวเนี่ยยังแช่งให้ตัวของเดวิดตายอีก ธานอสก็บอกว่า Happy Birthday แล้วจากนั้นธานอสเนี่ยก็ได้จากไปนะครับ ต่อจากนั้นเองนะครับผมในวันเกิดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยธานอสจัดการให้แบบจัดเต็มเลยนั่นเองนะครับผมตอน สิบหก เนี่ยทำให้แฟนเลิกแล้วถูกไหมในตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็เป็นเด็กมหาลัยแล้วนะครับผมก็ชอบปาร์ตี้กันหน่อยตามสไตล์เด็กอเมริกาถูกไหมเรียกได้ว่าธานอสเนี่ยจัดเต็มให้เลยนะครับผมปาร์ตี้กันนักใช่ไหมธานอสก็เลยวางยาใส่ในเครื่องดื่มของงานเลี้ยงที่เดวิดเนี่ยปาร์ตี้อยู่กับเพื่อนทำให้เพื่อนของเดวิดทุกคนเนี่ยตายกันหมดเลยนั่นเองนะครับอย่าไปกินน้ำนั่นล่ะเอาล่ะ Happy Birthday นะเดวิดแล้วจากนั้นเองเนี่ยในตอนที่อายุ ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับผมก็ได้ทำการเผาโรงเรียนของเดวิดไปเลยนะครับเรียกได้ว่า รุนแรงขึ้นเรื่อยๆในทุกปี หลังจากนั้นเองเดวิดก็ได้เข้าสู่วัยทำงานนะครับในตอนที่อายุ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็ได้มาฆ่าตัวของเดวิดแถมยังทำให้เดวิดถูกไล่ออกจากงานอีกในตอนอายุ สามสิบ เนี่ยเดวิดก็เซ็งเหลือเกินนะครับที่จะต้องเจอธานอสอีกแต่กลายเป็นว่าในวันที่จะถึงวันเกิดของเขาก็ได้มีรายงานข่าวว่าตัวของธานอสเนี่ยได้ถูกจัดการโดยเหล่าฮีโร่ทำให้ธานอสเนี่ยถูกขับไล่ออกไปจากโลกได้สำเร็จตัวของเดวิดก็ดีใจเหลือเกินว่าในปีนี้นั้นธานอสจะไม่ได้มาร่วมงานวันเกิดของเขาธานอสจะไม่ได้เอาความซวยมาใส่ตัวของเขาแต่ทันใดนั้นนะครับผมเมื่อเดวิดเปิดประตูออกไปและนาฬิกาก็ได้ติ๊กผ่านเที่ยงคืนไปเนี่ยทำให้เขาเนี่ยอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลับกลายเป็นว่าตัวของเดวิดเนี่ยเจอธานอสรออยู่หน้าบ้านซึ่งธานอสก็บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยขอโทษนะที่ไม่ได้มางานวันเกิดของแกแต่มันจะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้วล่ะฉันจะไม่พลาดวันเกิดของแกอีกซึ่งเดวิดเนี่ยนะครับผมก็งงกันเลยทีเดียวนี่มันอะไรกันวะเนี่ยได้โปรดเถอะอย่างน้อยก็บอกฉันมาหน่อยก็ได้ว่าแกทำแบบนี้ไปทำไมโดยธานอสก็บอกว่าเขาชอบการที่เขามาเจอเดวิดแบบนี้ไม่มีอะไรสำคัญกับตัวของเขามากไปกว่านี้แล้วเข้าใจไหมเดวิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันจะชดเชยให้จากของขวัญปีที่แล้วที่ฉันไม่ได้ให้อะไรแกเลยแล้วจากนั้นธานอสก็ดีดนิ้วนะครับผมทำให้บ้านของเดวิดเนี่ยนะครับผมลอยขึ้นมาแล้วเพื่อนบ้านรอบๆข้างเนี่ยก็ตกในหลุมตายห่ากันไปหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าโหดสัสๆนะครับผมรอบนี้จากนั้นเองเนี่ยนะครับผมในตอนที่เดวิดอายุ สี่สิบห้า ปีนะครับเดวิดเนี่ยสภาพชีวิตก็ย่ำแย่สุดๆไปเลยนั่นเองเพราะเขาเนี่ยต้องเจอแต่เรื่องซวยๆทุกปีเวลาถึงวันเกิดธานอสเนี่ยก็ได้เปิดประตูเข้ามาในห้องโทรมๆของเดวิดเฮ้ยเดวิด happy birthday นะเว้ยนี่ไม่มีอะไรให้ทำมากเลยหรือไงกันในตอนนี้ฮะซึ่งเดวิดเนี่ยก็ได้ตอบธานอสกลับไปธานอส ตัวของนายทรมานตัวของฉันในทุกๆปี ตัวของนายทำมันมาเรื่อยๆเป็นเวลานานมากๆฉันพูดตรงๆนะฉันอยากจะรู้ว่านายเนี่ยทำแบบนี้ไปทำไมแต่ในช่วงที่ผ่านมาฉันก็คิดได้แล้วว่าการที่นายเนี่ยมาหาฉันในทุกๆปีแบบนี้ นายคงอยากจะให้ฉันฆ่าตัวตายอย่างนั้นสินะทำไมตัวของฉันไม่ฆ่าตัวตายไปล่ะนั่นคงเป็นสิ่งที่นายเนี่ยอยากจะทำนายอยากจะทรมานฉันจนฉันทนไม่ไหวนายคงอยากจะลองดูอย่างนั้นสินะว่านายเนี่ยจะผลักดันคนคนหนึ่งให้มันไปสุดจนบ้าแล้วก็ฆ่าตัวตายได้ยังไงกันฉันรู้ว่าในปีหนึ่งเนี่ยนายคงมีอะไรให้ทำต้องเยอะตั้งแยะหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นการไปยึดครองดวงดาวหรือฆ่าเหล่าซูเปอร์ฮีโร่แต่ทุกปีนายก็กลับมาหาฉันอยู่เสมอแต่ฉันจะบอกเอาไว้เลยนะว่าทำไมฉันถึงยังไม่ฆ่าตัวตายและทำไมฉันถึงยังมีชีวิตอยู่ต่อให้นายจะทรมานฉันขนาดไหนก็ตามตัวของฉันน่ะตื่นขึ้นมาในทุกเช้าและตัวของฉันแต่ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงระเบิดขึ้นมาในห้องของเขาตัวของธานอสได้ต่อยไปที่ท่อน้ำที่อยู่ข้างบนห้องของเขาจนน้ำเนี่ยไหลลงมาท่วมห้องพร้อมกับธานอสก็ได้ตอบกลับไป ไม่ละเดวิด ฉันน่ะไม่สนใจเรื่องของนายหรอกนะไว้เจอกันใหม่ในปีหน้าแล้วจากนั้นธานอสก็ได้เดินออกไปเลยนั่นเองนะครับและเรื่องราวของธานอสกับเดวิดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เรียกได้ว่าเดวิดเนี่ยถูกธานอสทรมานทุกปีเลยนะครับผมนับได้ว่าเป็นวีรกรรมที่กวนตีนแล้วก็โหดร้ายมากๆของธานอสเลยท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วกระผมลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ